เราจะมาเรียนรู้การตัดผมทรงนักเรียนด้วยฟันรองนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่ฟันรองเบอร์สอง ไถด้านบน ให้มีลักษณะนวล เราจะไถย้อนเส้นผมไปด้านหลัง ส่วนด้านหน้าเราจะเว้นไว้ เพื่อตกแต่ง ให้มีลักษณะยาวกว่า ด้านหลังหน่อยนึงนะครับ เราจะไถทำการไถย้อน ให้มีลักษณะนวล ไถย้ำย้ำ เสร็จเรียบร้อยเราจะใช้ หวีใหญ่ด้านซี่หางในการเชื่อมต่อ ใช้หวีใหญ่วางให้เสมอแล้วตัดให้เชื่อมต่อนะครับด้านหน้า กับด้านหลัง ต่อไปขั้นตอนที่สอง ใส่ฟันรองเบอร์หนึ่ง ไถตรงขมับให้มีลักษณะบางและนวล ไถจนรอบ ไถให้รอบเลยนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สาม ดันฟันขึ้นสุด ไถ ให้มี เป็นวงกลมไถขาวให้เป็นวงกลมไถตรงที่เราทำบางไว้ความนวลบางไว้นะครับให้เป็นวงกลมรอบศีรษะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่ไถด้านล่างไถขาวด้านล่างขึ้น ให้มีลักษณะขาว รอบศีรษะนะครับทรงนักเรียนจะมีลักษณะขาว ไถขาวไปชนกับขั้นตอนที่สามเลย ต่อไปขั้นตอนที่ห้าคือการเก็บนวลใส่ฟันรอง ศูนย์จุดห้า ไถตรงที่ เชื่อมต่อนะครับระหว่างขาว ไถขึ้นไปให้มันเชื่อมต่อกัน ให้มีความบางอย่าให้มีขอบ นะครับแล้วก็ปรับมา สามจุดห้า มิล ไถเก็บอีกรอบหนึ่ง นะครับ หนึ่งถ้าตรงไหนดำเราดันฟันขึ้นใช้หวีเล็กในการเก็บช่วย ตรงไหนดำ จัดให้มันบางลง จัดแต่งอย่าให้เป็นขอบอย่าให้เป็นกะลาครอบให้มีลักษณะขาวนวลกลืน เสร็จแล้วเรามาตัดด้านหน้าโดยใช้กรรไกรตัด ยกขึ้น ตัดเพื่อให้สั้นลงกับบางสไลด์ไปในตัว ดันยกดันขึ้นไปแล้วใช้กรรไกรตัด นี่คือทรงนักเรียน มาตรฐานนะครับจะมีลักษณะขาวนวลกลืน จบทรงนักเรียนมาตรฐาน